แบ็ค
อ๋อสวัสดีฮะ
อะไร
อยู่ช่อง Mr.BenzTV นะ
แลน A L
cast เกม
L A N
อะไรไม่รู้อะเล่นๆไปเถอะ รอเพื่อนเข้ามาก่อน
เฮ้ยใช่พวกมึงไหมเนี่ยแม่งเลยนะ
ขาดคนหนึ่งครับขาดคนหนึ่ง5 คนโอเค มาเลือกสายอันนี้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 เลือกตัวนะอันนี้เลือกตัว
เกมอะไรนะโกะ ฮะ
อ๋อเลือกตัวเด้
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ
เหี้ยแล้วพูดกันสองคนเลยเราแม่ง
อยู่เกมกับอยู่กับ ใครไม่รู้ อยู่กับ SPL Gamer เลือกตัวแป๊บนึง
อ้าวเลือกตัวไหน
อ๋อตัวนี้เด็ดนะฮะท่านผู้ชมไม่บอกนะตัวนี้แหละ นี่ครับ
อ๋อเลือกตัวนี้หรือเปล่าวะ
อันนี้ก็เป็นสายนี่คือฝ่ายพยาบาลเป็นปืน
ตัวนี้ตัวนี้
MP7 นะ
นี่สายอะไรวะเพื่อน
อันนี้คือฝ่ายลูกซอง
อ๋อเนี่ย
นี่ฝ่ายสไนครับ
ตัวยาวๆนะ
สาย AK ครับเป็น AK ปืน AK
โอเคโอเคโอเค
อันนี้เป็น
สายหมัดครับสายหมัด
น่าจะเลื่อยเป็นเลื่อยหรือเปล่า
ตาวอ
อันนี้น่าช่างแม่งเป็นอะไรไม่รู้อะครับเริ่มครับเริ่มครับ
ฮะ
อันนี้สายอะไรเนี่ยสไนเนี่ย
มากดครับกดครับ เอากดครับเพื่อนๆครับ
กดตัวไหนวะ
เลดี้อ่ะ
กดเลยนั่นนะครับ
ควายเพื่อนครับกดดีครับ
โอ้โห ท่านผู้ชม
ครับ
คนโง่ครับ
แล้วดึงก็ร้องก่อน้
โอ
เกมชื่อว่าอะไรวะ
นะกดเลยกดเลยกดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูก่อนนะ
กดดีเฮ้ยใครกดอ่ะ
มึงค่อยเข้ามาเข้ามา
มาครับเร็วๆเดี๋ยวค่อยอ่านก็ได้ครับลูกพี่ช้าไงครับ
น้ำอีกหรือเปล่า
ลูกพี่ไปกด stop ทำไมครับ
น้ำอีกน้ำมา
ใกล้ๆกันเราใกล้ๆกันเร็วดิเร็วดิ
เล่นอยู่
สวัสดีนะครับอยู่กับเกม
เร็วดิเร็ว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 
นี่ครับมาเลยครับ
Resident Evil
โอเค
เจอกับตัวนี้ครับ อะไรวะ ชื่อว่าอะไรวะ
ผมเป็นไฟนะ
Star Wars
นี่เป็นด่านในนี่นะครับ
เฮ้ย
อารมณ์หิต
ไม่มันเดินช้าจังอ่ะ
ยิงไหมวะศาสตร์
เฮ้ยใครพูดอะไรวะ
เฮ้ยเปิดใครพูดยังไงวะพูดยังไง
กดตัวอะไรพูดวะ
เฮ้ยเงิน
ควยควยควย
มานี่มานี่
อะไรอุ้ยอุ้ยระเบิดระเบิด
ไอ้พวกผีด้าประหลับประหลัง
เอ้า
โอ้ย slow จังวะ
นี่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 
slow
ฮัลโหล
ไอ้ผี
motion
ฮัลโหลนี่เลย
ไอ้ผีด้า
เฮ้ยให้กูเดี๋ยวกูเสริม
เสียงดังหน่อยก็
เฮ้ย
หลังนะกูเป็นสายสไน
ขออภัยนะเพราะว่าเล่นอยู่ร้านเกม
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยพวกมึงจะพูดกันทำไมวะ
ไม่ได้เล่น
ไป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 
รำคาญ
อยู่ร้านเกมไม่ได้เล่นอันนี้
เอ้าไอ้เหี้ยตังค์
โอ้นั่นเต็มเลยครับ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะแคปซูลเหรอ
กูสายสไนนะกูสายสไน
อ้าว
แล้วไงอ่ะแล้วไงอ่ะ
พูดไม่ได้ครับ
แล้วไงอ่ะกลัวปะล่ะ
นี่ไง นี่ไงครับ อะไรครับอะไรครับอะไรครับ
เป็นกลางหน่อยเพิ่งเคยเล่นนะ
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ
ให้เก็บเปล่า
พวกนี้มันมีอะไรมันมีอะไรให้เก็บด้วย
ลุยมันเข้าไปอย่าหยุดยั้ง
ใครใช้ตัวหุ่นยนต์วะ
ว้า ว้าว้าว้า
นี่ว่าใครเป็นไปไม่ได้
กอง
Mr.BenzTV นี่เองใครเป็นไปไม่ได้กะ
นี่ครับผมไม่มีอะไรจะพูดครับช่วงนี้กำลังลุ้น
Resident
เฮ้ยกูเจอกล่องยาเว้ย
Resident ขี้ตูดอะไรครับ
กล่องอันนั้นก็เก็บ
นี่ครับ
เฮ้ยดูข้างหลังด้วยดูข้างหลังด้วยมีใครเปล่า
นี่ครับนี่ใครก็ไม่รู้ครับ
เออกูสายสไนเดี๋ยวกูเสริมหลังให้
อะไรครับอะไรครับ
อะไรละมึงอ่ะ
ไปเลยไปเลย
ว้าชว
หีหมาหีแมว
นี่ไงทำไม
อ่ะเดี๋ยวภาคไม่มันนะทนดูไปหน่อย
เออใช่ครับ
มันไม่รู้แต่ว่า
นายแคทเกมใหม่ครับนายแคทเกมใหม่
ช่วงนี้มัน
พวกมึงช้าจังวะเอ้า
อ้าวแล้วมึงปิดกูจะไปยังไงอ่ะ
ของขาดครับ
อุ้ยตันปิดเอ้าเฮ้ยช่วยกูด้วย
เฮ้ยโก เฮ้ยเฮ้ยเบนโอ้โห
อ๋อ
ทีอะไรวะเนี่ยหายครับวันนี้
เฮ้ยมีตัวบอสเว้ยตัวบอส
มึงใครอ่ะมานี่ไง
เฮ้ยแล้วกูจะไปไงเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิด
เดินมาเลยเอา
เฮ้ยทางนี้ทางนี้
ไปสอบแล้ว
กลับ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 
เฮ้ยโกวิ่งเร็ววิ่งไงวะ
กลับแล้วกลับแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อน
<laughs> ถือมีดครับถือมีดครับถือมีดจะวิ่งเร็วนะ
เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนรอเพื่อนด้วยเฮ้ย
ไม่รอครับไม่รอครับไป
มาเดี๋ยวคนสุดท้าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยกูไปไม่ได้แล้วตันเอ้า
แล้ว อันนี้เป็น safe zone นะอันนี้ก็เป็น safe zone ซื้อปืนซื้ออะไรได้นะครับ เอาผมขายปืนอันนี้ไป
จำไว้พวกมึงอะพูดสองคน
ดูปืนกันครับมาดูปืนกัน
ได้ดีอะหรือเพื่อน
ว้าวปืนนี้น่าลองมากเลย
ปืนไหนถึงจะเฟี้ยวเนี่ย
อยากได้ลูกซองนี้ครับลูกซองไฟนะน่าใช่โอเคครับผมเอาบอกเดียวนี่แหละมา
ปืนนี้นะครับ
ฝึกคนใช่ไหม
ครับปาเดี๋ยว
แล้วก็ผมว่าจะซื้ออะไรแค่นี้
ไอ้ อุ้ยตังหมด
ผมตัดตอนเล่นลูกซองนี้เลยนะ
โอ้ ได้
เฮ้ย
โอเค
ครับ
ตังหมดขอตังหน่อย
ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็หลงกับเพื่อนอยู่นะโอ้ผมเล่นคนเดียวเนี่ยเอ้ยมึงไปไหนเนี่ย
มาแล้ว
เอ้าผมเดี๋ยวผมมาลองปืนนี้เดี๋ยวผมยิงมา3ตัว
เฮ้ยโอ้โห slow motion
เรียบร้อยครับ
เอ้ยโอ้ตกใจหมด
เรียบร้อย
โอ้ด่านนี้มันแบบ โหน่ากลัว
เอ้ยมาเด้มาเด้
เฮ้ยพวกมึงไปไหนกันอ่ะ
เอ้ยตัวอะไรวะ
หืม
นี่ไง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะ
อ๋อเป็นไฟด้วยสวยมาก
โอ้ยเหี้ย
หืมกูเก็บหมดเลยเนี่ยกูเก็บหมดเลย
สวยงาม
ช่วยกูด้วยดิ
เก็บหมดเลย
สวยงาม
เพื่อน
โอ้ยกูหลงกับเพื่อนกูเลยฝูงซอมบี้เลย
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยกูตายกูตาย
โอ้โหโอ้โห
กูยังไม่ตายเว้ยกู
เฮ้ยใครตายวะเนี่ย
เอาไงเพื่อน โว้โว้โว้
กูตายได้ไงไม่รู้เลยอ่ะ
เฮ้ ยไอเพชรตายหาแล้วครับโอ้โห
นี่ไงนี่ นี่ไง เฮ้ยเฮ้ยกูเจอบอส
เพื่อนผมตายหาไปแล้วคนหนึ่งครับ
โอ้ยโก้ฝั่งโคตรเยอะเลยโก้เดี๋ยว
โอ้ยกูเจอบอส
โอ้ย
กูเจอบอส
โอ้ ย
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยจะตายจะตาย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 
เอาว่าเอาว่า
เฮ้ยบอสบอสบอส
ตาย
นี่ไงกูลุยอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ยิงหัวกันจะสโลนะลืมบอก
กูช่วยมึงอยู่มากูสายเสริม
โอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเหี้ยโคตรเยอะอะช่วยกูหน่อยดิ
โอ้ย ฟิวไปนู่น
นี่ไงนี่ไงไปเว้ย
ยิงไม่โดนหัว
ไปเดี๋ยวเพื่อนรอด้วยเพื่อน
มันเป็นลูกซองอ่ะ
เฮ้ยไม่มีเลือดอะ
รอกูด้วยดิสัตว์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกซองไม่โดน
สายสไน
ไอ้เหี้ยเอ้ยมันเยอะจัง
หัว
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
วะ
ไปทางไหนทางไหน
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวหา
นี่ครับโดนหัวเต็มๆครับ
โก้อยู่ไหนอ่ะ
เหลือตัวเดียว
ทางไหนทางไหนข้างไหนวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกูไม่
เฮ้ยตรงนั้นไปไม่ได้ตัน
ใครมาหาผมครับ
ตันตัน
กูเนี่ย
เหลืออีกสองตัวเหลืออีกสองตัว
โอเคครับมาครับ FPL Gamer มานี่มานี่
รอด้วยดิสัตว์ตันตันเฮียแม่งวิ่งหนีกูสัตว์
โอ้ชิตัน
ถ้าภาคไม่สุภาพก็ขออภัยนะ
เร็ว เร็วโดดมาเร็ว
เพราะว่า ก็เพิ่งเคยพาก
นี่ไง
ว่าควายอะไร
เพิ่งเคยเล่นนะ
ทำไมหน้าจอกูฟ้าๆวะ
เฮ้ย
ก็
มาครับมาครับมาเร็วเร็วเร็วอย่าพูดมากครับเร็วๆครับ
ปั๊มเลือดดิเพื่อนปั๊มเลือด
มีเพชรปืนโตก็เดสมอลเล่นคิลเลอร์ไปแล้ว
แน่กูปั๊มเลือดให้มึงแล้ว
เร็วๆครับเฮ้ยหลังครับ
มึงตัวอะไรอ่ะ เออจัดไปจัดไป
โอ้หน้าจอก็สั่น
อ้าวแล้วนาน
อ้าวชนะ
เรียบร้อยครับโอเค
แล้วนานซาตาลิบันล่ะ
ตัดไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันด่านบอสเลยเพราะว่ามันจะไม่ทันนะครับโอเคครับเจอกัน
รอด้วยรอด้วย